สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้หลากหลายเรื่องราวเหมือนเช่นเคยนะครับอัปเดตกันกับข่าวสารรายวันนะฮะทั้งเรื่องราวของฟุตบอลไทยและก็วงการฟุตบอลอาเซียนเราจะสตาร์ทกับฟุตบอลอาเซียนร้อนๆแรงๆกันก่อนดีกว่านะครับข่าวสารแรกวันนี้ดีเป็นอย่างยิ่งกับโค้ชเก่าของทีมชาติไทยเรานะครับตอนนี้ไปประสบความสำเร็จแล้วหลังจากทำทีมนะครับสามารถที่จะจบรองแชมป์อาเซียนได้และก็ล่าสุดลงเล่นบอลถ้วยในลีกของเวียดนามนั่นคือรายการเวียดนามครับโพกิ้งไม่พลาดครับนอกจากจะได้แชมป์รายการนี้แล้วยังคว้าตั๋วไปลุยรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับในการอยู่ต่อกับกองอันฮานอยกองอันก็ไม่อยากจะปล่อยมาโน่มาด้วยทำให้ไม่บรรจบกับการท่าเรือครับและล่าสุดมาโน่ประสบความสำเร็จพากองอันฮานอยถล่มทรงลามในนัดชิงชนะเลิศไปห้าประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวเรียกว่ากรี๊ดสุดฤทธิ์สุดเดชครับในอาเซียนยังเป็นกุนซือเบอร์ต้นๆอยู่นะฮะกำลาบคู่แข่งแบบขาดลอยไม่ได้เกิดเลยเนี่ยต้องยกให้เขามาโน่แฟนๆกองอันก็แห่สรรเสริญมาโน่โพกิ้งหนักมากนะฮะนี่คือกุนซือที่เหมาะสมแล้วมีถ้วยติดไม้ติดมือสำคัญถ้วย เอ ซี แอล ทู นี่คือสิ่งที่ทวินหาครับใหญ่กว่าชิงแชมป์อาเซียนแน่นอนและก็มีสิทธิ์เจอทั้งแบงคอกยูไนเต็ดทีมเก่าด้วยนะสนุกแน่มาโน่ต้องการโชว์ฝีมืออีกครั้งยอมรับว่าลูกทีมมาโน่เล่นดีจริงๆเราเห็นฟอร์มมาแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับอดีตกุนซือไทยเราเคยสร้างชื่อเสียงยังไงก็ต้องมาร่วมยินดีชื่นชมกันหน่อยมาโน่แกก็บอกนะว่าตัวแกดีใจเพราะว่านี่เป็นการปลดล็อกของแกเหมือนกันนะฮะกับสโมสรไม่ค่อยประสบความสำเร็จนี่คือการคว้าแชมป์ครั้งแรกในนามสโมสรอืมการันตีว่าแชมป์กับทีมชาติก็ได้สโมสรก็ได้ก็บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ในอาชีพของผมผมหวังว่าจะอยู่กับกองอันฮานอยนานๆและคว้าแชมป์อีกหลายรายการโดยเฉพาะวีลีกครับตั้งเป้าที่จะเอาวีลีกให้ได้ผมว่าโปรไฟล์ระดับเขาเนี่ยในอาเซียนตาลุกวาวแน่นอนนะครับท่าเรือก็อยากได้แต่เจรจาไม่สำเร็จนะมาโน่ก็อยากมานะแต่กองอันนี่แหละที่ไม่ปล่อยก็อยู่ยาวไปก่อนนะครบสัญญาค่อยว่ากันใหม่แต่ดูแล้วน่าจะมีความสุขต่อกันยาวๆไปหลายคนก็ยังชื่นชอบสไตล์ของมาโน่อยู่นะฮะเจออาเซียนบุกแหลกครับเหมือนกันกับสโมสรเขาก็บุกแหลกเพียงแต่ว่าบางนัดเนี่ยโดนสวนอาจจะเสียประตูบ้างอะไรเงี้ยนะทำให้ลีกเนี่ยไม่สม่ำเสมอแต่สำหรับในบอลถ้วยแล้วถือว่าจัดเจนอ่ะจบเรื่องราวของมาโน่มาต่อกันที่เรื่องราวต่อมาของอาเซียนครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวฮือฮาเลยทีเดียวนะครับนี่คือการเปิดตัวแบบที่ไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่นะครับมีภาพออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนิกเทเลอร์ครับศูนย์หน้าทีมชาติกัมพูชาครับนิกเทเลอร์เนี่ยแม่เป็นคนกัมพูชาแต่ว่าเขาเนี่ยไปเกิดที่อเมริกาก็มีสิทธิ์เล่นให้ทั้งอเมริกาแล้วก็กัมพูชาเล่นให้กับทีมชาติมาแล้วยี่สิบสองนัดนะฮะเริ่มที่จะขึ้นมาเป็นตัวหลักตำแหน่งคือปีกขวาต้องดูว่าโค้ชเตี้ยมองดีลนี้อย่างไรนะถึงเลือกใช้งานนักเตะอาเซียนที่มาจากกัมพูชาน่าจะมองเห็นอะไรดีฮะตอนนี้หลายทีมก็เน้นที่จะไม่เปิดตัวนะให้ให้แฟนๆไปเห็นภาพเอาเพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยมันก็มีประเด็นค่อนข้างเยอะนะตอนนี้นะครับแต่สิ่งนี้แหละก็ทำให้เขมรอึ้งไปเลยนะเพราะว่าภายใต้สถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ค่อยปกติแบบนี้แต่ไทยเนี่ยยังกล้าจะดึงนักเตะกัมพูชาเข้ามาบางคนเขาก็บอกโอ้โหใจกว้างกันขนาดนี้เหรอคือ ผมไปดูเนี่ยในกัมพูชาบางคนก็ยังแบบเฮ้ยงุนงงนะว่าไทยทำไมกล้าที่จะซื้อผู้เล่นกัมพูชาไปทั้งที่ประเด็นมันเขามองว่าหนักมากในประเทศเขาก็มองว่าหนักมากเนี่ยความคิดเห็นก็บอกว่าทำไมไม่น่าไปประเทศไทยเลยทั้งที่พวกเขาไม่ชอบเนี่ยคนนี้บอกว่าพวกเขาคงมองว่าคำว่าฟุตบอลคือกีฬานะถ้าซื้อแล้วมันคุ้มค่าเขาก็ซื้อไม่ได้แบ่งแยกเนี่ยคนนี้ก็ยังไม่เข้าใจก็บอกว่าเงินใหญ่กว่าชาติไม่ต้องเถียงนะโอ้โหนี่ฮะไม่รู้ว่าจะได้ไปเล่นหรือเปล่ารอนานกลัวฟอร์มตกเนี่ยไม่ดีเลยครับบอกนิกเทเลอร์ฮะสุดท้ายแล้วก็ต้องนั่งสำรองครับไปในสถานการณ์นี้เขาดูวิตกกังวลนะนี่ฮะสื่อเขมรก็บอกว่าโอ้โหเคารพการตัดสินใจของสโมสรนะเนื่องด้วยสถานการณ์ตึงเครียดทางการเมืองระหว่างสองประเทศพีทีประจวบจึงไม่ยอมโพสต์ข้อความต้อนรับนิกเทเลอร์แต่เขาได้ร่วมอยู่ในวิดีโอโปรโมทฤดูกาลใหม่ของสโมสรผมเชื่อว่าถ้าลงไปแฟนๆชาวไทยต้องโจมตีเรื่องนี้แน่นอนนะฮะนี่ฮะฉันเข้าใจความรู้สึกของสโมสรนะเพราะสองประเทศแทบจะไม่มองหน้ากันเลยมันอาจจะไม่มีเวลาเล่นมากนักนะสำหรับเขาเหมือนกับอยู่ที่สวายเรียงครับคือก็ตกอกตกใจกันนะก็บอกแล้วนะครับว่าไทยเนี่ยในซีเกมก็บอกว่าแยกได้นะกีฬากับการเมืองคนละเรื่องว่าอย่างนั้นอ้าวก็คอยติดตามฟอร์มนิกเทเลอร์เยอะนะโควต้าอาเซียนเห็นว่ามีฟิลิปปินส์ด้วยของ บี จี ก็ยังไม่เปิดหรือเปล่ากัมพูชาอีกคนด้อมๆมองๆกันอยู่ตอนนี้เอาไงดีวะว่าอย่างนั้นแต่สำหรับไทยลีกฤดูกาลหน้าคึกคักแน่นอนเพราะว่าโควต้าห้าบวกสองนะฮะอาเซียนสองแล้วก็ต่างชาติอีกห้าเออคือถ้าสโมสรไหนจัดเต็มคนไทยก็ลงแค่สี่คนน่ะเออฉะนั้นแล้วจะไปเรียกเงินเดือนสูงๆโอ้ยเหมือนแต่ก่อนเนาะฮอตฮอตเนี่ยโอ้ห้าสิบล้านเกินนะ <laughs> เกินก็กลับมาอยู่ในความพอเหมาะพอดีสำหรับค่าตัวของนักเตะไทยถ้า top star จริงๆก็อย่างชนาธิปธีราทรก็หลักล้านไปนะก็เหมาะสมอยู่ก็อีกคนนะครับที่ยังค่าเหนื่อยสูงอยู่นะตอนแรกมีการไปพูดคุยกับลีกสองของไทยอย่างธีรศิลป์แดงดานะครับเพราะว่าหมดสัญญากับบีจีปทุมก็ต้องการหาความท้าทายใหม่ๆเขาขอแค่โอกาสลงเล่นนะครับถ้ามีโอกาสลงเล่นเขาจะตอบตกลงสโมสรนั้นซึ่งแน่นอนครับวันนี้หลายคนเห็นไปแล้วธีรศิลป์เดินทางเข้าไปฝึกซ้อมกับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับจะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวไม่รู้ครับแต่ไปฝึกกับแบงคอกแล้วเออไปซ้อมกับแบงคอกแล้วนะฮะคงไม่มีอะไรผิดพลาดระดับตำนานขนาดนี้ก็สัญญากับ บี จี นะหมดวันนี้เลยนะฮะเออหมดแล้วก็เข้าซ้อมเลยก็ไปที่ยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่นะครับก็ออกจากสนาม บี จี นะฮะก็กลับมาเล่นสนาม บี จี เหมือนเดิมนะเพราะว่าแบงคอกเนี่ยย้ายมาเล่นสนาม บี จี แล้วนะเป็นเหมือนมิลานเออเดี๋ยวคงจัดคอนเทนต์ให้สำหรับแบงคอกนะเห็นเปิดตัวคอนทงคอนเทนต์นะไปเที่ยวแมคโครไปซื้อของอะไรนะนักเตะต่างประเทศเปิดตัวไปแล้วก็ create ดีนะชื่นชมต้องดูว่าพี่มุ้ยนะครับอายุอานามของแกปีนี้นะ สามสิบเจ็ด อืมโดเล่นได้พี่มุ้ยก็ต้องเล่นได้ถ้าถามถึงโอกาสติดทีมชาติอีกไหมนี่ถ้ายุคของอิชิยากแล้วแต่พยายามครับถ้าเกิดว่ายิงสักสามสิบประตูนี้ไม่เรียกก็กระไรอยู่เหมือนกันนะฮะไม่แปลกที่แฟนบอลจะเรียกหาธีรศิลป์แดงดาอยู่ตลอดเวลาก็สาเหตุที่ตัดสินใจเนี่ยนะผมมองเลยหลายๆอย่างแบงคอกมีถ้วยให้เล่นเยอะนะครับห้าถ้วยชิงแชมป์อาเซียน เอ ซี แอล ไทยลีกลีกคัพ เอฟ เอ คัพอย่างเงี้ยนะผมว่าได้ลงสม่ำเสมอถ้าอาการของพี่มุ้ยดีนะไม่มีการบาดเจ็บอีกแล้วโค้ชเนี่ยก็เป็นโค้ชเก่าที่เคยร่วมงานกันอย่างโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานรู้มือรู้เทคนิคกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วฉะนั้นแล้วนี่คือมิติที่ถูกต้องถ้าแบงคอกจะเลือกใช้งานแล้วการเสริมแบงคอกเนี่ยผมรู้สึกว่าหนักเสริมหนักขึ้นทุกวันที่ผมชื่นชมแบงคอกอ่ะเขาไปหาเอาตัวโควต้าอาเซียนสุดเจ๋งนะฮะอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาเอาตัวโอนของสิงคโปร์อย่างนากามุระเออเน้นตัวโอนนะฮะได้สิงคโปร์เหมือนได้ญี่ปุ่นอ่าแล้วก็มีญี่ปุ่นอีกคนเซยะคุโนริเขาหาเอาจากไหนเขาก็หาเอาจากพวกที่เขาเคยเจอใน เอ ซี แอล ทู อะไรอย่างเงี้ยนะฉลาดคนไหนเล่นดีก็จับตามองก็ดึงมานะขึ้นชื่อว่ากรุงเทพนะใครก็อยากมาเล่นเสริมหนักๆหน่วงๆปีนี้ผมขอให้แบบว่าแบงคอกเนี่ยมีถ้วยติดไม้ติดมือซะหน่อยก็เป็นอีกทีมที่ชอบนะเพราะว่าเล่นแล้วออกต่างประเทศแล้วดูเร้าใจดีสนุกดีโค้ชแบนด้วยโค้ชไทยคุณภาพนะอ่าเป็นกำลังใจให้แบงคอกด้วยอ่ะปิดกันซะหน่อยกับเรื่องคนไทยในต่างแดนกันบ้างนะครับอัปเดตฟ้องปรเมศอาจวิไลนะครับเข้าร่วมกับจูบิโลอิวาตะก็ลงสนามไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาเจ็ดสิบนาทีในการประเดิมอุ่นเครื่องนะครับแข่งกันสอง quarter quarter ละสี่สิบห้านาทีฟ้องก็ได้ลงเป็นตัวจริงเลยทีเดียวนะครับโค้ชก็ได้เห็นฟอร์มเต็มๆแต่ว่าเกมนี้ทีมพ่ายแพ้นะครับไปศูนย์ต่อหนึ่งแล้วก็มีบทวิเคราะห์จากสตาฟของจูบิโลครับบอกว่าปรเมศนั้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก็ทางสโมสรจะให้เวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือนนะครับซึ่งจุดที่ต้องปรับของฟ้องก็คือเกมรับแล้วก็เน้นให้ปรเมศเนี่ยเรียกชื่อเพื่อนทุกคนเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ถูกแม้แต่การเข้าใจภาษาญี่ปุ่นต้องใช้ในการเล่นร่วมกับเพื่อนด้วยนะเพราะนักเตะจูบิโลส่วนใหญ่เป็นคนญี่ปุ่นไม่ถนัดภาษาอังกฤษมากนัก <laughs> ฟ้องก็ต้องหนักเรื่องนี้หน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้โอกาสลงตัวไหนนะถ้าลงเมื่อไหร่ผมว่ามีเซอร์ไพรส์แน่ๆนะก็เป็นกำลังใจให้ฟ้องด้วยนะสำหรับข่าวสารในวันนี้เช่นกันวันนี้ครบถ้วนกระบวนความลาท่านผู้ชมก่อนอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อส่งกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า